สับไข่ให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับผมก็ชอบรองเท้านะใครๆก็ชอบรองเท้าเนอะแต่มีรุ่นรุ่นหนึ่งเนี่ยที่ผมแบบตามหามาตลอดแล้วก็ชอบมากเห็นจัสตินบีเบอร์ใส่ก่อนวันนั้นก็คือกลับไปหา Defender ครับรองเท้าที่หลายคนหัวเราะบ้าล่ะแต่ผมชอบแล้วก็ไปดูงาน collab นะฮะ collaboration ระหว่าง Balenciaga กับ Adidas ด้วยนะคือวันนั้นจะไปซื้อรองเท้าใช่ไหมครับเข้าไปใน Balenciaga ด้วยนะ
ซื้อรองเท้า sneakers
ชอบสีขาวมากกะลองไปซื้อสีขาวสุดท้ายเนี่ยนะครับ
นี่นะครับเป็น Defender รุ่นล่าสุดนะครับผมมีสีดำแล้วนะนี่เพิ่งสีขาวไป นี่เนี่ยสวยมากคู่นี้
ก็คือได้รองเท้าสีขาว Balenciaga รุ่น Defender มาเนี่ย กับ Balenciaga ที่ collab กับ Adidas
รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ collaboration กับ Adidas นะฮะนี่ข้างหลัง อ๋อ
ผมก็เอาสีน้ำเงินมาเนี่ยกัดฟันซื้อเลย สุดท้ายงานตัวเองลอยมาครับปื๊ดขึ้นมามันก็คือนี่ฮะขวด
Montfleur เฮ้ยโห ขอบคุณครับ เฮ้ยอันนี้เสิร์ฟทุกคนที่มาที่ร้านเหรอครับ
ใช่ครับ เราเลือกใช้น้ำ Montfleur เสิร์ฟให้ลูกค้าของ Balenciaga นะครับผม
โอ้โหเหรอครับนี่เสิร์ฟมานานนะครับเนี่ย
ก็ตลอดครับ <chuckles> ใช้แต่น้ำรุ่นนี้
เฮ้ย เฮ้ย โหตื่นเต้นเจองานตัวเอง เจองานตัวเองนะฮะ
ไอตัวนี้อ่ะคือผมเป็นคนที่ดีไซน์แบบในคอมพิวเตอร์ข้างบนนี้เลยนะเราเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเนี่ยลูกค้ามาบอกว่าจะทำแบรนด์ให้มันพรีเมียมผมก็ดีใจมากนะที่รู้ว่าที่ผมออกแบบเนี่ยไปอยู่ใน
Montfleur
Balenciaga หลุยส์วิตตองไปอยู่ในร้านแบรนด์เนมเนี่ยคือก็ดีใจมากนะคือที่มาของตัวเนี้ยมันน่าสนใจอย่างหนึ่งครับเจ้าตัวเนี้ยได้โจทย์มาคือลูกค้าผมออกแบบบอกว่าเอาแบบพรีเมียมพรีเมียมเลยตามหลักเนี่ยแบรนด์ที่ใหญ่ๆทุกแบรนด์หรืออะไรบริษัทมันจะมี CI CI ก็ย่อมาจากอัตลักษณ์ขององค์กรนะครับที่สะท้อนออกมาให้เห็นเป็นภาพอันนี้คือเป็นเรื่องเล่าที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะและไม่มีใครรู้ด้วยคนทำงาน Montfleur ยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้เลยนะ ชูอี้เป็นวัฒนธรรมการดื่มจากรองเท้าบูทนะฮะที่มีในออสเตรเลียนะส่วนใหญ่ก็จะดื่มเหล้าไวน์แชมเปญพวกนี้แหละฉลองชัยชนะเป็นธรรมเนียมนะครับที่นักร้องนักกีฬาเวลามาออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องดื่มกันครับแล้วก็ใส่กับใบใหม่ด้วยทุกคนเคยกินมา
น้ำแร่ Montfleur
สีแดงๆแบบนี้มีพวกสเปรย์พ่นหน้าด้วยฉีดหน้าให้ดู แล้วมันมาขวดนี้ได้ไง อัตลักษณ์องค์กรเนี่ย ถ้าพี่สาวผมเนี่ยดูอยู่เนี่ยเขาต้องบอกว่าโลโก้อย่าไปยุ่ง ห้ามยุ่ง ห้ามทำอะไรเลย ซึ่งผมก็เรียนมาอย่างนั้น ทั้งที่รู้ว่า CI คืออย่าไปยุ่งกับโลโก้เขา ผมเคยทำเป็น book CI ด้วยว่าโลโก้ต้องสีอะไร ใช้สีอื่นได้ไหม มันจะมีแต่เป็น book เลยฮะ มันจะเป็นไบเบิลเลยนะในของการใช้โลโก้โลโก้หนึ่งเนี่ย ผมก็ว่าโลโก้มันก็สวยดีนะครับ Montfleur โลโก้ก็สวยดีไฟ ECDB เป็นคนออกแบบ แต่ผมก็แบบว่าสไตล์ผมอะตอนนั้นก็เป็นวัยรุ่นนะ ผมก็บอกว่าผมไม่เอา ผมอยากได้เป็น modern ขึ้น ขวดนี้ออกแบบมาเมื่อประมาณเกือบ10 ปีแล้วมั้งโลโก้เก่าเนี่ยตรงปลายตรงตูดมันจะมีcurve curve ออกในภาษาดีไซน์เรียกว่า serif ซึ่งผมก็เอออยากได้เป็น modern modern นิดนึง ผมก็เลยแบบทำโลโก้ใหม่ขึ้นมาเพราะทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช้หรอก นี่คือตัวนี้ที่ผมทำใหม่ขึ้นมาทำแค่นี้แล้วผมก็แบบขวดฝ้า ผมบอกขวดฝ้ามันต้องมินิมอลของพรีเมียมอ่ะมันต้องน้อยๆแต่ทุกโลโก้ที่ดีเนี่ยครับมันไม่ใช่ตัวพิมพ์เฉยๆไงผมเอาฟอนต์ตัวพิมพ์มาดัดต่างๆ ตัว N กับตัว U ไหมข้างบนข้างล่างเนื่องจากตัวโลโก้มันสองบรรทัดเนี่ยผมอยากให้มันมีความลิงก์ระหว่างบนและล่าง แล้วก็ทำให้มัน clean และมินิมอลที่สุด โดยที่มีลูกเล่นนิดนึงอยู่ในนั้นนะฮะซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยไม่มีใครยอมให้เปลี่ยนโลโก้หรอกนะดีไซเนอร์จะมาเปลี่ยนโลโก้เขาไม่ได้ แล้วสุดท้ายนะครับลูกค้านะครับชอบเว้ยก็ไม่ทำอะไร อันเนี้ยทำอยู่ประมาณ 3-4 ปีอะจนสุดท้ายได้ออกมา Product ที่เป็นขวดแก้ว sparkling มันมี sparkling แล้วก็ still นะครับ sparkling ก็คล้ายๆแบบมีแก๊สอัดแก๊สเข้าไปแล้ว still ก็คือน้ำแร่ที่ไม่มีแก๊สผมก็บอกเฮ้ยมันผิด CI นะขนาดเป็นคนออกแบบเองอะเอาจริงเหรอ
ลูกค้าชอบก็ใช้เลย
แต่คนจะไม่งงนะฮะ Montfleur แม่งแบบโลโก้ 2 อันนะ ไม่เป็นไร ชอบอันนั้น ผมก็โอเคก็ดีโอเค เพราะผมก็ชอบไง เห็นไหมถึงบอกว่ามันแบบทั้งที่ผมรู้ว่าทำไปแล้วไม่ได้ใช้อ่ะแต่เรามีความดื้อนิดนึง ซึ่งอย่างที่บอกว่าบางทีไปใช้กับงานตัวเองที่ทำอยู่ก็ไม่ได้ใช่ไหมก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นโลโก้ที่ผมออกได้ใช้จริง จนสุดท้ายเนี่ยหลุยส์วิตตองหรือ Balenciaga เลือกใช้ ผมบอกเลยนะว่าทำไมเขาเลือกใช้ ผมเชื่อว่าเนื่องจากมันไม่เด่นกว่าร้าน มันไม่ใช่โลโก้สีแดงมากเวลาเสิร์ฟในร้านเนี่ยมันมีความแบบเห็นไหมคุณจะมองไม่เห็นเลยถ้ามันไม่โฟกัสมันจะมีความแบบขวดอะไรวะแล้วก็ดูอ๋อเป็น Montfleur ข้างหลังเนี่ยก็ออกแบบนะ พวกเนี้ยออกแบบการวางตัวหนังสือตามฟอนต์พวกเนี้ยว่าต้องใช้ฟอนต์อะไรวางแบบไหนมีนี่ผมก็วางเองหมดเลย ถ้าใครเห็นขวดเนี้ยนี่คือมาจากคอมพิวเตอร์ข้างบนผมเลยนะ 5 ปีที่แล้วผมก็ develop อีกอันหนึ่งฮะเป็น Montfleur ขวดแบบนี้ สีน้ำเงินแบบนี้เห็นปะเท่มากผมชอบมาก หลังจากอันนั้นมานะครับก็ลองหาวิธีทำโมทำขวดแบบลองขึ้นทีดงทีดีนะ สุดท้ายเนี่ย cost ที่ทำขวดเหล่านี้แล้วได้วัสดุที่ผมต้องการเนี่ยมันสูงและแพงไปมากโปรเจกต์นี้ก็เลยล่มไปสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ขวดที่ผมออกแบบไอ้ฝาสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็น
Montfleur
Elite อันนี้เป็นน้ำที่เป็น oxygenated นะครับตัวนี้ก็ใช้โลโก้ที่ผมออกแบบไปปีก่อนเนี่ยนะ oxygenated เนี่ยก็ผมก็ออกแบบโลโก้ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งง่ายๆครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบดื่มเสร็จแล้วก็เอาขวดเก็บไปใช้ต่อได้รีไซเคิลได้ ผมชอบทีเดียวนะฮะ บางอย่างมันก็ได้ใช้อันที่แบบเหมาะสม มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่เราจะผลิต Product มาต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็เป็น Product ใหม่ของ Montfleur ทีเดียวก็ภูมิใจนะ ไม่รู้อีกหน่อยจะอยู่ในพวกร้านแบรนด์เนมหรือเปล่านะ ผมเรียน graphic design มาแต่ก็ไม่ค่อยได้แบบออกแบบอะไรมากนะทำ production ส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นงาน graphic design เราที่ทำมานานแล้วแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเล่าเหมือนกันว่าขวดเนี้ยโลโก้เนี้ยเป็นเกิดจากการที่ผมแบบออกแบบในสิ่งที่แบบเขาไม่มีใครทำกันที่มาเปลี่ยนโลโก้ลูกค้า แต่เราทำเพราะเราชอบแบบนี้ และลูกค้าก็ชอบตามเรา ซึ่งสิ่งที่เราทำอ่ะผมก็เป็นความภูมิใจเล็กๆมาแชร์ให้เพื่อนๆนะว่าไปซื้อรองเท้านะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็เจองานของเราเองแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจนะครับก็เลยถือโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะใครทุกครั้งที่ดื่ม Montfleur เนี่ยนะนึกถึงผมนิดนึง Montfleur น้ำแร่คุณภาพ 100% อันนี้ก็เสียงผมในโฆษณาสุดท้ายได้เงินเท่าไหร่ออกแบบพวกนี้ปกติสไตล์ผมนะผมจบเมืองนอกมาอาจจะแบบโลโก้นึงก็50,000นี่เป็น basic อยู่ละโลโก้ True นี่เป็นล้านเลยนะ True ที่เราใช้เนี่ยใช้เมืองนอกแบบผมรู้สึกของผมก็ประมาณ50,000ก็ถือว่าโอเคนะฮะ thumbnail ใน Domunk เนี่ยผมก็ทำเองเกือบทุกอันนะครับสนุกที่ได้ทำออกแบบขวดได้เท่าไหร่ก็คือตัวเนี้ยปกติผมคิดประมาณ 50,000 บาทแต่ตัวเนี้ย free of charge ครับไม่ได้คิดตังค์แต่เวลาทำหนังโฆษณาถ้าเขาใช้ผมเนี่ยอันนี้ก็คิดตังค์กันก็คือช่วยๆกันช่วยเหลือกันไปนะครับไม่ทำนานแล้วอะหนังอะ เนาะ น้ำแร่นะครับไม่เหมือนน้ำธรรมดารสชาติมันมีคุณไปดื่มน้ำแร่3ยี่ห้อรสชาติไม่เหมือนกันเลยผมดื่มน้ำแร่ Montfleur ทุกวันอันนี้พูดเหมือนออกโฆษณานะดื่มจริงๆแม่งไม่มียี่ห้ออื่นปกติทุกเดือนเนี่ยไม่ได้ฟรีนะครับก็คือสั่งประมาณ 200-300 ขวดอยู่แล้ว
จัดฉากมากๆ
พอทั้งออฟฟิศเนี่ยทุกคนที่อยู่บริษัทผมกินน้ำแร่หมดเลยนี่แหละก็คือชอบในรสชาติ Montfleur จริงๆเอาจริงอันนี้พูดตรงๆถ้ารสชาติไม่ชอบผมก็ไม่ทาน เริ่มติดใจอีกทีไหม <laughs> กินเปลืองชิเป๋ง
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ก็เป็นปกติของร้านแบรนด์เนมนะครับถ้าเกิดเขาไม่ยุ่งกันไปนะเราซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาส่งหน้าร้านแบบนี้วันนี้ก็โอเคฮะได้ของที่ชอบซื้อรองเท้านะฮะแต่เจองานตัวเองเทปนี้มีแค่นี้แหละ บ่นให้ฟังแค่นี้รองเท้าอะไรวะน่าเกลียดชิบหาย